ในส่วนของคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงกันในส่วนของงานกรอบพระยกซุ้มนะครับก็จะเป็นการตอบคำถามนะครับสำหรับแฟนคลับนะครับที่ ถามเข้ามากันบ่อยนะครับว่าทำกรอบพระเท่าไหร่นะครับทำกรอบพระยกซุ้มเท่าไหร่นะครับก็เป็นคำถามที่ ตอบยากนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับ พระองค์นั้นๆนะครับขนาดใหญ่เล็กหรือว่ารูปแบบในการสั่งทำนะครับราคาก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักทองเป็นสำคัญนะครับ แล้วก็ค่าแรงก็นิดหน่อยนะครับผม ก็ในส่วนของคลิปนี้เรามา ตอบคำถามกันในส่วนของ ที่ถามเข้ามากันเยอะนะครับกรอบพระยกซุ้มนะครับก็เป็นที่นิยมกันบ้านเรานะครับ ถ้าไม่ยกซุ้มมันก็จะเรียบๆไปเลยนะครับก็จะเป็นกรอบชั้นเดียวนะครับแกะลายเข้าไปประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเพิ่มความอลังการความ สวยนะครับมีระดับขึ้นมาก็ต้องเป็นกรอบยกซุ้มนะครับก็เป็นที่นิยมกันสำหรับ คนเล่นพระบ้านเรานะครับ ก็ถ้าเป็น พระ เหรียญแล้วกันนะครับขนาดมาตรฐานนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เรียกว่าขนาดมาตรฐานไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับก็จะใช้ทองอยู่ที่ เรทประมาณสลึงครึ่งไม่เกิน2สลึงนะครับสำหรับ ที่ร้านผมนะครับ เรียกว่า ไม่หนาไม่บางนะครับผมถ้าทำบาง ก็อยู่ในเรทสลึงสลึงนิดๆนะครับมันก็จะเซฟในส่วนของความหนานะครับรายละเอียดต่างๆนะครับ ความหนาของทองความแข็งแรงของห่วงต่างๆนะครับ ถ้าจะให้แนะนำก็เอาแบบพอดีพอดีนะครับอยู่ในเรทสลึงครึ่งนะครับไม่เกิน2สลึงแน่นอนนะครับอันนี้ถือว่าเต็มที่แล้วนะครับไม่บางนะครับ หนาเลยนะครับ ในส่วนขององค์นี้นะครับ ก็เป็นของ แฟนคลับเราเหมือนกันนะครับอันนี้บอกว่าเอาให้มันพอดีพอดีนะครับ ก็เดี๋ยวชั่งให้ดูเลยนะครับว่า น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับอยู่ในเรท5 กรัม 5 5 กรัม 6นะครับเป็นน้ำหนักดิบๆนะครับถ้ารวมซี่มาแล้วก็จะอยู่ในเรทประมาณ ไม่เกิน6 กรัมนะครับก็เรียกว่าอยู่ในเรทสลึงครึ่งนะครับเรียกว่าได้กรอบผ้าที่เรียกว่าหนาแข็งแรงเลยนะครับ ไม่ได้หนาเทอะทะนะครับแต่ก็ไม่บางนะครับเรียกว่า ใส่ลูกเล่นใส่อะไรเข้าไปได้เต็มที่เลยนะครับ ถ้าจำกัดน้ำหนักมาก็ ความนูนความมีมิตินะครับลูกเล่นต่างๆก็จะไม่ได้อย่างนี้นะครับผมสำหรับท่านที่ชอบถามเข้ามานะครับทำยกซุ้มเท่าไหร่นะครับ ก็จะตอบให้ประมาณนี้นะครับขึ้นอยู่กับขนาดของพระแล้วก็ รูปแบบในการสั่งทำนะครับใช้ทองมากน้อยเท่าไหร่นะครับ องค์นี้อยู่ในเรทสลึงครึ่งนะครับถ้าตีเป็นเงินของราคาทองณวันนี้ก็อยู่ในเรทประมาณหมื่นนะครับ หมื่นนิดๆนะครับผม นี่นะครับ ก็ได้กรอบพระยกซุ้มสวยๆแล้วนะครับในส่วนของทองของร้านเราก็จะเป็นทองประมาณ 84-85% นะครับ สามารถตีเป็น 90% ได้เลยนะครับก็เรียกว่า อยู่ในมาตรฐานงานกรอบพระบ้านเรานะครับจะใช้ทองประมาณนี้นะครับเขาจะไม่ใช้ 90% เต็มเลยนะครับเพราะว่าทอง 90% เต็มเลยนี่ก็ราคาแพงนะครับไม่ถูกนะครับ เราสามารถใช้ทองอย่างนี้ไปแทนได้นะครับประหยัดค่าทองไปเยอะเลยนะครับแล้วก็ได้ความแข็งแรงนะครับมีความแข็งนะครับ ถ้าต่ำกว่านี้ก็จะเป็นประมาณ 70% 75% นะครับ แต่นี้ร้านเราก็จะทำอยู่ในเรทประมาณนี้นะครับผม อันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการเลี่ยมแบบเก็บห่วงนะครับเอาห่วงพระ คาไว้ในเหรียญนะครับทรงก็จะออกมาเป็นทรงหยดน้ำอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะรับกับ ตรงห่วงข้างบนนะครับ ถ้าเราไม่เก็บห่วงก็จะออกเป็นทรงรูปไข่นะครับ เวลาใส่เข้าไปนะครับ ก็จะกระชับพอดีกับ ตัวกรอบนะครับ อันนี้นะครับก็จะ ทำให้กรอบนี้แน่นหนาแข็งแรงนะครับ นี่นะครับในส่วนของการขึ้นพลาสติกนะครับเราก็จะขึ้นให้พอดีกับเหรียญมากที่สุดนะครับ ไม่ต้องเผื่อขอบออกมาเยอะนะครับจะได้กระชับที่สุดนะครับผม เดี๋ยวเราลอง ตีพับหลังแล้วมาดูกันอีกทีนึงนะครับ หลังจากที่เราทำการพับแผ่นหลังเข้าไปนะครับผมใส่ผ้าเข้าไปแล้วก็พับแผ่นหลังนะครับก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ นี่ครับแผ่นหลังก็ช่วยยึดพระไว้นะครับแล้วก็พับตรงขอบนี้นะครับ ตรงขอบของกรอบนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องกลัวหลุดนะครับถ้าไม่เอาเหล็กหรือว่าเอาอะไรไปงัดมันก็ไม่หลุดนะครับถ้าเราขึ้นหนานี่ก็หายห่วงเรื่องนี้ไปได้เลยนะครับ อันนี้นะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปตอบคำถามนะครับว่าที่ถามมากันเยอะนะครับว่าทำกรอบยกซุ้มเท่าไหร่นะครับผมก็ราคาก็อย่างที่บอกไปนะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละร้านไปนะครับว่ามีวิธีคิดยังไงนะครับสำหรับร้านผมก็จะมีค่าทองรวมซิแล้วก็มีค่าแรงนะครับ บางที่เขาก็ไม่คิดซินะครับแต่ว่าเขาบวกไปในค่าแรงนะครับหมายถึงว่าชั่งน้ำหนักทองนะครับเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับแต่ก็ บวกไปในค่าแรงนะครับ หรือไม่ก็บวกไปในราคาทองนะครับ ก็มีซิกันทุกร้านนะครับจะมากจะน้อยก็แตกต่างกันไปนะครับผม ก็บางร้านเขาก็ตีรวมไปเลยนะครับว่า กรอบรูปแบบนี้ อยู่เท่านั้นเท่านี้นะครับผมก็อยู่ที่วิธีคิดของแต่ละร้านนะครับแต่โดยหลักๆก็จะมีค่าทองกับค่าแรงนะครับอยู่ที่ว่าเขาจะเขียนรวมออกมาเป็นลักษณะไหนนะครับผม เราถือโอกาสนี้มารีวิวกันเลยนะครับ สำหรับนี้ก็จะเป็น กรอบยกซุ้มหัวสิงนะครับอันนี้เป็นรูปแบบของการเลี่ยมเก็บห่วงนะครับทรงก็จะออกมาเป็นทรงหยดน้ำอย่างนี้นะครับผม หัวสิงของร้านเราก็จะเป็นมิติชัดเจนอย่างนี้นะครับยิ่งถ้าไม่จำกัดทองไม่เซฟทองนะครับ ก็จะ นูนมีมิติชัดเจนนะครับ มองดูมันจะเป็นชั้นเป็นหลืบนะครับ ตรงพญานาคนะครับก็เป็นสเต็ป3ชั้นนะครับอันนี้ก็ใส่ให้เป็นลูกเล่นนะครับ ไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นลายเปลวนะครับ อันนี้ครับ มีหัวสิงต่อลายกระหนกนะครับต่อมาด้วยลายแข้งสิงนะครับ อันนี้นะครับ กรอบยกซุ้มนะครับจะให้สวยนะครับมันต้องมีส่วนยื่นส่วนเกินออกมาบ้างนะครับผมอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่าเรียบเสมอกับกรอบไปเลยนะครับ มันต้องมีส่วนยื่นส่วนเกินมาบ้างนะครับมันถึงจะสวยนะครับเป็นลูกเล่นนะครับผมก็แล้วแต่ชอบนะครับผม อันนี้ก็ห่วงก็3ชั้นหนาๆเลยนะครับ เสริมด้วยไข่ปลา2เม็ดนะครับ ไม่มีฉีกไม่มีหลุดแน่นอนนะครับห่วงกลมก็อ้วนหนากันเลยนะครับอันนี้มาในเรทสลึงครึ่งนะครับก็ได้ว่าได้กรอบยกซุ้มหนาๆแล้วนะครับผม อยู่ในเรทประมาณหมื่นนิดๆนะครับขึ้นอยู่กับราคาทองณวันนั้นด้วยนะครับ สำหรับใครที่ต้องการถูกกว่านี้ก็ได้นะครับก็จะเซฟน้ำหนักทองให้นะครับผมก็อยู่ในเรท 7-8 พันก็ได้นะครับผมแต่ก็จะไม่ได้หนาอย่างนี้นะครับ ลูกเล่นต่างๆก็อาจจะใส่ให้ได้ ไม่ขนาดนี้นะครับผม อันนี้ครับก็ถือว่านำมาแบ่งปันกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบแนวประมาณนี้นะครับสามารถคุยกับร้านใกล้บ้านได้เลยนะครับร้านทำกรอบก็มีอยู่ทั่วประเทศนะครับ บางทีมีร้านใกล้บ้านเราแต่เราไม่รู้นะครับยังไงก็ลอง search หาดูใน ออนไลน์ก็ได้นะครับอาจจะมีเขาอาจจะลงไว้นะครับ ก็ไม่อยากจะให้ส่งพระมานะครับอันตรายนะครับส่งไปส่งมานะครับผมกลัวพระหายนะครับ เนี่ยครับไปคุยกับช่างใกล้บ้านได้เลยนะครับที่ไหนเขาก็ทำได้นะครับรูปแบบก็อาจจะแตกต่างกันไปนิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นงานสั่งทำนะครับต้องการแบบไหนก็คุยกับช่างเขาได้เลยนะครับผม ถ้าชอบแบบนี้ก็สามารถ เอาแบบของผมนะครับไปคุยกับช่างได้เลยนะครับผม ต้องการประมาณไหนงบเท่าไหร่ก็ไปคุยกันนะครับ แต่ละที่ก็มีความสวยความปราณีตแตกต่างกันไปนะครับผม ก็ในคลิปนี้ก็ถือว่า มาชี้แจงราคานะครับเรื่องราคานะครับก็ แล้วก็ รีวิวให้ดูกันนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับผม